เวลาเราสร้างโมเดลทำนายเนี่ยปกติก็จะได้คำตอบมาเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ แต่จะดีแค่ไหน ถ้าโมเดลมันบอกเราได้ด้วยว่าคำตอบนั้นน่ะมันมั่นใจแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ กับแนวคิดเบื้องหลังที่เรียกว่า Gaussian Process Regression
โอเคครับ ในโลกของข้อมูลเนี่ยการทำนายมันคือหัวใจสำคัญเลย แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าคำทำนายที่ได้มา มันไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่พ่วงเอาความไม่แน่นอนมาด้วยเรามาเริ่มกันที่ประเด็นนี้เลยดีกว่า
ลองนึกภาพตามกันง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่าเราอยากจะทำนายยอดขายเทียบกับราคาของสินค้า แต่ดันมีข้อมูลทดลองอยู่แค่ไม่กี่จุดเอง แล้วแบบนี้เราจะไปคาดเดาแนวโน้มที่เหลือได้ยังไงกันล่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะ คือต่อให้เดาได้ เราจะไปเชื่อคำทำนายนั้นได้มากน้อยแค่ไหนกัน คือการได้คำตอบมาเป็นตัวเลขเดียวโดดๆเนี่ย บางทีมันก็อันตรายกว่าที่คิดนะ สิ่งที่ต้องการจริงๆอ่ะ มันคือการวัดระดับความมั่นใจของคำทำนายนั้นๆ ด้วยต่างหาก
โมเดลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเส้นคำทำนายที่ดีที่สุดแค่เส้นเดียวแบบนั้นเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วบ่อยครั้งสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะคือแบบที่ให้คำทำนายมาพร้อมกับแถบความไม่แน่นอนที่แรเงาเอาไว้ เพื่อบอกเราได้ว่าเฮ้ยตรงไหนที่มันมั่นใจตรงไหนที่มันไม่แน่ใจบ้าง
และนี่แหละครับ คือจุดที่ Gaussian Process Regression เข้ามาพลิกเกมเลย มันเข้ามาเปลี่ยนมุมมองของเราแบบสิ้นเชิงเลยนะ ด้วยการจัดการกับปัญหานี้ด้วยตั้งคำถามพื้นฐานใหม่หมดเลยว่า โมเดลที่ดีจริงๆน่ะมันควรจะเป็นยังไงกันแน่
คือแทนที่จะพยายามหาฟังก์ชันที่ดีที่สุดแค่เส้นเดียว ลองคิดภาพตามแบบนี้นะครับ ลองจินตนาการว่าเรากำลังมองดูฟังก์ชันที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลย เป็นพันเป็นหมื่นเส้น แล้วเราก็ให้คะแนนความน่าจะเป็นกับแต่ละเส้นว่าเส้นไหนน่าจะใช่ที่สุด นี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย
แนวคิดหลักแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าการแจกแจงบนฟังก์ชัน หรือ distribution over function มันคือการเปลี่ยนจากการสร้างโมเดลที่มีโครงสร้างแบบตายตัว ไปสู่มุมมองที่เรียกว่า non-parametric ที่มันยืดหยุ่นกว่ามากๆ อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนกับการปั้นดินเหนียวที่ปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ตามข้อมูลที่เราใส่เข้าไป แทนที่จะสร้างจากแม่พิมพ์สำเร็จรูปอันเดียว
เอาล่ะครับ พอเห็นภาพคอนเซปต์แล้วเนอะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเรียกว่า ความเชื่อตั้งต้นหรือ prior ภาพที่เห็นอยู่นี่แหละครับคือ prior มันคือความเชื่อของโมเดลก่อนที่จะเห็นข้อมูลจริงแม้แต่จุดเดียว สังเกตไหมครับว่ามันเหมือนกับทะเลของความเป็นไปได้ที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก คือณจุดนี้เนี่ยโมเดลยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่แน่ใจอะไรทั้งนั้น
และจากนี้ไปคือส่วนที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดแล้ว เราจะได้เห็นกันจะๆแล้วว่าโมเดลนี้มันเรียนรู้และปรับเปลี่ยนความเชื่อของมันยังไง เมื่อได้เจอกับข้อมูลจริง
ดูนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเข้าไปแค่จุดเดียว แค่จุดเดียวนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าฟังก์ชันที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากที่เคยสเปะสปะ ตอนนี้มันถูกบีบให้ต้องวิ่งผ่านหรืออยู่ใกล้ๆจุดนั้นทันทีเลย ความไม่แน่นอนรอบๆ จุดข้อมูลนี่ ลดลงฮวบฮาบเลยครับ แล้วพอเราเพิ่มข้อมูลจุดที่ 2 เข้าไปอีก ความเป็นไปได้ก็ยิ่งถูกจำกัดให้แคบลงไปอีก เห็นชัดเลยใช่ไหมครับว่าแถบความเชื่อมั่นในบริเวณระหว่างจุดข้อมูลทั้ง 2 จุดเนี่ย มันกระชับขึ้น แคบลงอย่างเห็นได้ชัดเลย และในที่สุดหลังจากที่เห็นข้อมูลทั้งหมดที่เรามี เราก็ได้ความเชื่อที่อัปเดตแล้ว ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า posterior สังเกตนะครับว่ามันจะมีความมั่นใจสูงสุด คือแถบจะแคบที่สุด ในบริเวณที่เรามีข้อมูล และมันก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเออตรงนี้ฉันไม่แน่ใจนะ ในบริเวณที่เราไม่มีข้อมูล ซึ่งมันเจ๋งมาก แต่มันก็อาจจะมีคำถามสำคัญข้อหนึ่งผุดขึ้นมาใช่ไหมครับว่า แล้วโมเดลมันรู้ได้ยังไงว่า ควรจะเริ่มมองหาฟังก์ชันที่หน้าตาประมาณไหน เป็นเส้นตรง เป็นเส้นโค้ง หรือเป็นคลื่นคำตอบของปริศนานี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า kernel ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า kernel เนี่ยมันก็เหมือนกับ DNA ของฟังก์ชันนั่นแหละครับ มันเป็นตัวกำหนดคุณสมบัติพื้นฐานเลยว่าฟังก์ชันที่โมเดลจะพิจารณาเนี่ยควรมีลักษณะยังไง เช่น ควรจะเรียบแค่ไหน หรือว่าควรจะมีลักษณะเป็นคาบซ้ำๆหรือเปล่า ซึ่ง kernel ที่ต่างกันก็จะสร้างฟังก์ชันประเภทที่ต่างกันออกไปเลยครับ อย่างเช่น RBF Kernel ก็จะเหมาะกับฟังก์ชันที่เรียบๆต่อเนื่อง ในขณะที่ Periodic Kernel ก็จะเก่งในการจับรูปแบบที่เป็นวัฏจักรซ้ำไปซ้ำมา ส่วน Linear Kernel ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือสร้างโมเดลที่เป็นแนวโน้มเส้นตรง และนี่คือส่วนที่แสดงพลังของมันออกมาแบบสุดๆ เลยครับ คือเราสามารถเอา kernel หลาย ๆ แบบมาบวกกันได้ เพื่อสร้างโมเดลที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างในตัวอย่างนี้ เราผสม kernel ที่ใช้จับแนวโน้ม เข้ากับ kernel ที่ใช้จับรูปแบบฤดูกาล ผลลัพธ์ก็คือ เราได้โมเดลที่สามารถอธิบายข้อมูลที่ทั้งเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ผันผวนเป็นรอบ ๆ ไปพร้อมกันได้ โห นี่มันสุดยอดจริง ๆ เอาละครับ พอเราเห็นภาพองค์ประกอบทั้งหมดแล้ว ทีนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญและภาพรวมสุดท้ายกันดีกว่าครับ ว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง สรุปก็คืออย่างแรกเลย Gaussian Processes เนี่ยมันให้การแจกแจงบนฟังก์ชันที่เป็นไปได้ทั้งหมด ไม่ได้ให้คำตอบมาแค่ฟังก์ชันเดียว ข้อ 2 คือมันสามารถวัดปริมาณความไม่แน่นอนได้โดยธรรมชาติเลยทำให้เรารู้ระดับความเชื่อมั่นในการทำนาย ข้อต่อมาคือ kernels ครับ ที่ทำให้โมเดลมันยืดหยุ่นมากๆ แล้วก็สามารถจับรูปแบบที่ซับซ้อนได้ และที่สำคัญมันเป็นแนวทางแบบ non-parametric ที่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในรูปแบบโมเดลตายตัว ความเชื่อของโมเดลคือ posterior เนี่ยก็จะถูกอัปเดตอย่างมีหลักการทุกครั้งเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามา ทั้งหมดนี้ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและยืดหยุ่นมากจริง ๆ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีข้อมูลไม่เยอะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าในโลกของข้อมูลที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวัน อะไรกันแน่ที่มีค่ามากกว่ากันระหว่างคำทำนายที่ฟันธงมาแค่ค่าเดียว กับการวัดผลที่ซื่อสัตย์ที่ยอมรับในสิ่งที่เรายังไม่รู้ บางทีจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโมเดล อาจไม่ใช่แค่ความแม่นยำแต่อาจจะเป็นความสามารถในการแสดงออกถึงความไม่รู้ของตัวเองด้วยก็ได้ครับ